สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีท่านพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับทั้งใหม่และเก่ายังไงผมขอฝากด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับและเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระเครื่องนะครับดีๆมาแบ่งปันทุกๆวันจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับให้แอดไลน์ หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับ 0817941656 นะครับหรือจะโทรสอบถามได้เหมือนเช่นเคยนะครับผมพระเครื่องนะครับจัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆวันนี้นะครับพี่ๆก็ห้ามพลาดรับชมนะครับมีพระเครื่องราคาเบาๆน่าสนใจสวยๆนะครับผม ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับพี่ๆคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับผมมารับชมเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับไม่เช่าก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ๆมารับชมแล้วก็ศึกษาพระเครื่องนะครับทักไปด้วยกันนะครับพี่ๆองค์แรกของวันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเป็นพระเนื้อชินนะครับหลวงพ่อหล่ำนะครับผม นี่เป็นวัดปากคลองมะขามเท่า เป็นเนื้อชินแบบหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าเลยนะพี่มีส่วนผสมของอัฐิหลวงปู่สุขด้วยนะครับผมอันนี้คือแบบหายากตัวจริงผิวหิ่งหิ่งเดิมๆเลยนะครับเป็นพิมพ์ข้างอุนะพี่ๆซึ่งเป็นพิมพ์ยอดนิยมนะครับเกจิปลุกเสกโอ้โหเพียบเลยนะพี่ๆนี่ดูง่ายมาแบบฝุ่นๆ ขี้ยุงขี้หิ่งเดิมๆเลยนะครับผมน่าใช้มากๆนะครับหลังลายผ้านิยมนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบนะครับมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่สวยเดิมๆเลยนะพี่ๆดูง่ายชัดเจนนะครับไม่ได้ผ่านการใช้นะพี่ๆวางหิ้งอยู่บนกระป๋องนะครับองค์ต่อไปจะเป็นเหรียญเงินหน้าทองคำแท้นะพี่ๆเป็นพระยูไรนะครับมีโค้ดตอกชัดเจนนะครับผม เป็นปี59นะครับหมายเลข156อาจารย์แห้วนะพี่ๆปกติจะเจอแต่เนื้อธรรมดาอันนี้ได้ตัวท็อปเลยนะพี่ๆเป็นเนื้อเงินหน้าทองคำนะครับมีโค้ดตอกชัดเจนนี่ ทองคำแท้สวยๆเลยนะครับผมนี่ตัวเนื้อก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับท่านใดหาอยู่ห้ามพลาดนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่นิยมนะพี่ๆแล้วก็หายากนะครับ ท่านใดรู้จักนะครับมีมุมสายนี้ก็ ยินดีแบ่งปันนะครับผมสภาพสวยเดิมเลยนะพี่ๆเป็นพระอาจารย์แห้วนะครับปลุกเสกจัดสร้างนะครับทำพิธีนะครับพี่ๆอันนี้พระยูไรนะครับองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพุทธบาท หลังท่านเจ้ามานะพี่ๆกระไหลทองแบบแห้งๆเดิมๆนะครับพระพุทธจารย์มานะพี่2498นะพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆนะครับพิธีปลุกเสกแบบ ยิ่งใหญ่นะพี่ๆเดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับกระไหลทองคือเดิมๆเลยนะครับเปิดนิดๆหน่อยๆแดงๆนะครับพี่ๆเป็นตามอายุพระนะครับ นี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับพระแท้ดูง่ายมากๆนะครับพี่ๆน่าเก็บมากๆนะครับเอาแค่หลักร้อยแล้วกันนะเบาๆต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อทรงนะครับวัดศาลาดินซึ่งเป็นเกจิทางอ่างทองนะครับพี่ๆนี่เป็นเหรียญหล่อจอบนะครับอันนี้เขาจะเป็นรุ่นที่ตะไบหูนะครับส่วนมากเขาอาจจะมีหูก็มีนะครับผมรุ่นเศรษฐีใหม่นะพี่ๆเลื่อมพร้อมใช้อย่างดีมีโค้ดตอกมีอะไรนะครับผมนี่ ท่านใดหาอยู่นะครับเนื้อมวลสารสวยมากๆนะครับหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อทรงวัดศาลาดินน่าจะอยู่ทางวิเศษชัยชาญทางแสวงหาทางนู้นนะครับผมนี่ท่านใดรู้จักมีมุมมีทางนะครับสอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็ได้สมเด็จเนี่ยครับนี่เป็นสมเด็จกิ่งนะพี่ๆจะดังจะเขย่าดังกิ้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 งเลยนะครับผมนี่เป็นสมเด็จกิ่งพญางิ้วดำนะพี่ๆโอ้โหผิวหิ่งหิ่งฝุ่นฝุ่น บ้านๆเลยอันนี้ก็ไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่นะพี่ๆนี่นอนนอนหิ้งนอนกระป๋องเลยนะพี่ๆพระที่ได้มานะครับคือแบบเก่าเก็บของจริงนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับเป็นสมเด็จกิ่งพญางิ้วดำนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางห้ามพลาดนะพี่ๆถือว่าน่าเก็บมากๆหลักร้อยเบาๆนะครับองค์ต่อไปก็เป็นเหรียญหลวงพ่อเฟื่องนะครับทางชัยนาทเป็นเหรียญเนื้อเงินแท้นะพี่หนักตึกเลยนะพี่โอ้โหหายากมากๆนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันนี่เป็นพระอธิการเฟื่องหรือหลวงพ่อเฟื่องนะครับเป็นพระเกจิดังทางชัยนาทนะพี่ๆนี่เหรียญสวยมากๆเลยนะพี่ผิวเงินคือวิ้งเลยนะครับผมอันนี้แบบโอ้โหแท้ดูง่ายแล้วเป็นเหรียญที่หายากนะพี่ๆเป็นเนื้อเงินนะครับ ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับผิวพรรณวันนะคือแบบไม่ได้ใช้เลยนะพี่ๆเนี่ยสวยงามมากๆนะครับองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญปกนะครับปี13หลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะพี่ๆจังหวัดนครสวรรค์นะครับทางตาคีนะพี่ๆท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่ๆอันนี้นิยมนะพี่ๆนี่ปี 2511 นะครับข้างหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อนาคนะครับผมนี่ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดจันเสนนะพี่ๆนี่ชุบนิกเกิลนะครับสวยแชมป์เลยครับผมนี่ด้านหลังก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อโอดนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับสภาพสวยๆเลยนะครับผมแล้วก็ได้ปิดตาอันนี้ปิดตาเก่านะครับนี่ปิดตาเก่าๆอันนี้เดิมๆเลยนะครับผมท่านใดชอบนะครับปิดตาเก่าๆไม่ได้ผ่านการใช้นะครับผิวประหลอดแห้งๆเลยนะครับผมมีคราบการเก็บเก่าขี้ยุงขี้ฝุ่นนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมหลักร้อยเบาๆแล้วกันนะพี่ๆแล้วก็มีแหวนทองเหลืองหัวนินเก่านะพี่อันนี้ไม่ทราบที่นะครับนี่เก่ามากๆตามเรือนก็จะมีคราบยาขัดยาแดงคืองานสมัยก่อนนะพี่ๆเกจิปลุกเสกไม่ต้องพูดถึงนะพี่ๆนี่เป็นแหวนพระนะครับนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับเก่าเดิมๆเลยนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับวัดท่าซุงด้านหลังก็จะเป็นยันเกาะเพชรนี่อันนี้ก็น่ารักเป็นหลังเข็มกัดนะพี่ๆสภาพสวยนะครับผมนี่ท่านใดหาอยู่นะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงก็ห้ามพลาดนะครับแล้วก็ได้ล็อกเก็ตหลวงพ่อเดิมองค์นี้กิ๊บเลยนะอยู่ในซองเก่าเลยนะพี่นี่อันนี้ก็ไม่ได้ทันตัวหลวงพ่อเดิมนะพี่ๆอาจจะเป็นยุคหลวงพ่อกันหรือหลวงพ่อแบบสายทางลูกศิษย์หรือทางวัดนะครับผมนี่นะแต่ว่าไม่ได้ใช้นะพี่ๆสวยกิ๊บเลยนะครับผมนี่เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อเดิมนะครับผมด้านหลังจะเป็นยันท่านใดหาอยู่ก็สอบถามกันมาครับหลักร้อยเบาๆนะครับแล้วก็ได้ ล็อกเก็ตในหลวงรัชกาลที่ 9 อันนี้เป็นล็อกเก็ตยุคแรกนะพี่ๆนี่หลังยัน5อย่างนี้หายากนะครับผมนี่องค์เล็กนิดเดียวเองนะพี่กระทัดรัดสวยงามมากๆนะครับผมหลักร้อยเบาๆท่านใดชอบนะครับมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็ได้อันนี้เหรียญหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์กงธนูนะครับเป็นรุ่น 2523 นะครับรุ่นเสา5นะครับพิธีเสา5หรือ5เสานี่เป็นพิธีที่สุดยอดเข้มขลังนะครับในหลวงพ่อพิงค์ท่านก็อันนี้เรื่องเก่าเดิมๆนะครับเป็นเกจิดังของจังหวัดลพบุรีสภาพสวยจมูกดีผิวรมน้ำตาลคือแบบแชมป์เลยนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางห้ามพลาดนะครับเก่าๆเลยนะครับผม แล้วก็ได้อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อดินนะพี่อันนี้ไม่ทราบที่นะครับสวยมีหน้ามีตานะครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อดินเก่าๆนะครับผมอันนี้ไม่แพงนะพี่ๆองค์ละ300นะครับท่านใดชอบก็ปิดได้เลยนะครับมีมา2องค์นะครับผมถ้าเอาคู่เอาแค่500พอนะพี่ๆนี่หลวงปู่ทวดเก่าๆนะครับ เก่าๆหิ่งๆฝุ่นๆเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบนะครับแล้วก็ได้เหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะพี่ๆวัดดอนไร่นะพี่ๆนี่เหรียญพ่อมุ้ยวัดดอนไร่รุ่นบรมครูนะพี่ๆปี 2500 อันนี้ไม่แน่ใจปีนะพี่จังหวัดสุพรรณนะครับ ศิษย์วัดหนองบัวทองสร้างนะพี่ๆนี่หลวงพ่อมุ้ยนะครับผมนี่อันนี้ก็ผิวพรรณวันนะคือแบบเดิมๆนะครับดูง่ายมากๆนะครับผมนี่ ท่านใดสนใจก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมเรามารับชมพระเครื่องพิธีใหญ่กันต่อไปเลยนะครับพี่ๆเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมีมา3เหรียญนะครับอันนี้พิธีใหญ่จริงนะหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับปี21และเกจิแบบโอ้โหเยอะมากๆองค์3เหรียญนี่คือแบบคัดแชมป์เลยนะพี่ๆอยู่ในซองเก่าแต่เปื่อยหมดแล้วนะพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆนะครับเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินนะครับพิธีใหญ่อันนี้น่าเก็บมากๆนะครับน่าจะมีหลวงปู่ทิมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่รู้ว่าเกจิแบบปลุกเสกแบบเยอะมากๆเลยนะครับผมนี่อันนี้ไม่แพงนะพี่ๆเอาเหรียญละแค่250นะครับท่านใดชอบก็ปิดได้เลยนะพี่ๆ3เหรียญนะครับถ้าเอาหมดเดี๋ยวลดได้นะพี่ๆนี่ยินดีแบ่งปันนะครับผมสภาพสวยๆพระเครื่องพิธีใหญ่น่าเก็บนะนี่อันนี้ถือว่าเป็นพระเครื่องที่น่าเก็บมากๆนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อหินนะพี่วัดกรุณาชัยนาทปี37แต่เป็นย้อนยุคมานะพี่แต่เป็นเหรียญเงินลงยานะพี่ๆนี่สวยมากๆเลยนะครับเป็นเนื้อเงินลงยานี่ท่านใดชอบครับผมสภาพสมบูรณ์นะครับผมอันนี้ก็เป็นเหรียญเล่นนะพี่ๆถือว่าเล่นอยู่นะครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอธิษฐานจิตด้วยนะพี่ๆนี่มีโค้ดตอกมีอะไรชัดเจนนะครับท่านใดหาอยู่ก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมอันนี้ตะกรุดเก่านะพี่ๆอันนี้ไม่ทราบที่นะครับเป็นตะกรุดคล้ายๆน่าจะเป็นไม้ลวกทาทองและยันเต็มเลยนะพี่เจ้าของก็เลื่อมไว้ใช้เลยนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบนะครับหลักร้อยเบาๆเป็นตะกรุดเก่าๆอันนี้ไม่ทราบที่นะครับเป็นไม้ลวกแล้วก็ทาทองลงยันนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นกิ่งนะครับหลวงปู่กิ่งรุ่นนวโลหะพระกิ่งพร้อมพระชัยวัดหลวงปู่บุตรดา เขาเรียกว่ากิ่งสามอุนะพี่ๆถือว่าเป็นรุ่นท็อปของหลวงปู่บุตรดาถาวโรจังหวัดสิงห์บุรีเลยนะพี่ๆนี่เดี๋ยวสักครู่นะครับ มาพร้อมพระชัยวัดนะพี่ๆนี่สวยมากๆนะครับผมท่านใดชอบนะครับผิวกระแสโลหะวันนะคือแบบแชมป์เลยนะครับเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับผมนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับพระกิ่งสามอุนะครับพร้อมพระชัยวัดนะพี่ๆนี่พระชัยวัดองค์จิ๊ดเดียวเองนะพี่ๆนี่ ท่านใดชอบนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับผมยินดีแบ่งปันนะครับพี่ๆเดี๋ยวสักครู่นะครับ องค์สุดท้ายของเราวันนี้ก็จะเป็นพระปิดตานะครับมหาราบหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินปี49อันนี้อยู่ในซองเดิมเลยนะพี่ๆนี่สวยมากๆเลยนะครับผมนี่ผิวพรรณวันนะคือเดิมๆเอาแค่300พอนะท่านใดชอบปิดได้เลยวันนี้แบบเบาๆเลยนะพี่ๆยังไงก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับพี่ๆก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนทุกๆวันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับพี่ๆผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจพระเครื่องไหนทักไลน์หรือโทรมาได้เลยครับสวัสดีครับหรือฝากคอมเมนต์ถามราคาได้เลยครับขอบคุณครับ